Arsenal preparing here to be a part of the inaugural
สวัสดีครับ ก็ขอนำทุกท่านนะครับมารับชมเกม
major
จำลองใหม่การแข่งขันครับศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับคู่ระหว่าง
lies ahead, a thrilling drama
อาเซน่อลครับเปิดเอมิเรตสเตเดียมพบกับสลาเวีย
to unwind over the course of the next
ปรากครับ วันนี้อยู่กับผมเอ็ดวิน Plern Zone ครับทำหน้าที่ฝึกภาคบรรยายเกม
central team and individual
ในวันนี้ครับ
will get to run
สำหรับคู่นี้ครับก็เตะจริงวันที่ 5 พฤศจิกายนครับ
this
เวลาเที่ยงคืน 45 นาทีครับ
Emirates Stadium
ก็สำหรับคลิปนี้ก็จำลองใหม่การแข่งขันผ่าน eFootball 2021 นะครับ
Arsenal, the Arsenal
ตารางคะแนนตอนนี้ครับอาเซน่อลครับอยู่อันดับที่ 4 ครับ มี 9 คะแนนครับ ส่วนสลาเวียปรากอยู่อันดับที่ 28 ครับ มี 2 คะแนน ก็ฟอร์มของอาเซน่อลเนี่ย ถือว่าค่อนข้างดีครับฤดูกาลนี้เป็นทีมหนึ่งที่เสียประตูยากมากๆครับ ในลีกเนี่ยเสียแค่ 3 ประตูเท่านั้นเอง จากการลงเล่นไปแค่ 9 นัดครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าแมตช์นี้ครับอาเซน่อลเนี่ยยังเก็บสถิติได้หรือเปล่าครับฤดูกาลนี้ก็เสริมทัพกันมาเต็มที่ครับสำหรับอาเซน่อลครับ นี่ครับวิกตอร์ยูเคเลส เดี๋ยวเรามาชม line up กันครับ ของผู้เล่นทั้ง 2 ทีม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากเจ้าบ้านกันก่อนครับอาเซน่อลครับ
And better than ever before.
4-1-2-3 หน้าเป้าโยเคเลสซ้ายทรอสซาขวาซาก้า ตรงกลางมีเอเซ่ดิแคนไรท์แล้วก็ซูมิเมนดี้ครับ
Peter, and everyone wants to be a part of it.
ทางฝั่งของสลาเวียปาร์คครับ
Drive
มาในแผน
emotions.
4-2-3-1
We've got an
ศูนย์หน้าตัวเป็นโอรายิงก้าครับ ขวาเป็นดูราร่าครับ
sense of
ซ้ายเป็นมาโซ ปัส
hoping to get lift off once this game kicks off.
เรนทิมเบอร์ครับ วันนี้ยืนประจำแบ็คขวา แบ็คซ้ายคาราฟิโอรีเกมเริ่มครับเป็นอาร์เซนอลเจ้าบ้านครับ ชุดสีแดงบุกจากซ้ายไปขวาครับ ทางฝั่งของสลาเวียปาร์คชุดสีขาว
Well, this guy Saka
แล้วบอลมานะครับ จังหวะนี้ออกทางซ้ายคาราฟิโอรี่มาเอเซ่พลิกแล้วยิงลูกนี้โอ้โหกอล่าครับ
certainly
สามประตูพุ่งเซฟไปได้
sparkling,
ทักทายก่อนครับจากเจ้าบ้านครับ
his reflexes were ultra sharp.
อาร์เซนอลยิงจากเอเซ่เซวิกครับมาที่โฮเลส
Goes direct to the front line.
โยนมาวิลเลียมซาลิบาครับกับกาเบรียลคู่หูเซนเตอร์ฮาร์ฟตอนนี้นี่ถือว่าเป็น
Timber.
กำแพงหลักของอาร์เซนอลเลยครับแหม
Saliba.
เสียประตูในลีกแค่ 3 ลูกเท่านั้นเองครับถือว่าน้อยที่สุดเลยครับอ้าวจังหวะฟาวล์ลูกนี้ครับแชมเปี้ยนลีกก็เก็บได้ถึง 9 คะแนนครับรอบเฟสลีกโอ้โหโดนเตะล่วงไปเลยฟรีคิกอาร์เซนอลครับ ดิแคนไรท์ครับ ให้มาวิลเลียมซาลิบา
Saliba.
ซูเบเมนดี้ครับ เอาช้าแล้วครับจังหวะนี้ อีกการตอเล่ครับมาที่ดูเลล่าครับเอเซ่
It's ruffled a few feathers. Well dealt with.
หมาครับทรอสซาครับทรอสซายิงเอ้าลื่นไปก่อนครับจังหวะนี้โอ้โห
No, he's missed it. Well, I think a little eagerness just got the better of him.
เสีย จังหวะไปเลยครับทรอสซา
He may have been thinking about back page headlines.
กำลังจะง้างยิงแต่ว่าไปลื่นเท่าไหร่ซะก่อนครับดูครับโอ้จังหวะนี้ เจ้าตัวก็ออกการเซ็งครับแหมไปลื่นซะก่อน ตั้งแต่จากประตูครับ สาประตูเป็น โคล่าครับ โยนมา กาเบรียล
Saliba.
สลิบาให้มาที่
Timber.
จอร์แดนทิมเบอร์
Rice.
ดิแคนไรท์
Gabriel.
กาเบรียลออกมาทางซ้ายครับคาราฟิโอลี่ โอ้แทงสวยครับโยเคเลสอ้าวฟรีคิกลูกนี้ครับ ของ
Clear foul, free kick.
ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ อ้าวโดนเตือนด้วยครับมา
Resisting the temptation to go to his pocket, it's just a stern lecture.
โอ้แล้ว จังหวะระยะประมาณนี้นี่ดิแคนไลท์นี่น่าจะรอยิงแล้วครับสมาเดลี่ครับแหมไปฟาวล์ แล้วฟรีคิกลูกนี้ของอาร์เซนอลครับเป็นดีแคนไลท์ครับ ดีแคนไลท์ ปั่นลูกนี้เรียบร้อยไหมโอ้โห super save ครับแม่ ผ่านกำแพงไปแล้วนะครับแต่ว่าโคล่าเซฟไปได้
Position was good. Control of the ball.
ยังไม่เสียประตูครับสำหรับสลาเวียปาร์ค มาทางขวาแล้วครับโฮเลส ติกอโฮเลส โฮเลสเปิดมาลูกนี้ปัดทิ้งออกไป เอเซ่
Fence has got rid of that.
เดลล่าครับให้มา ที่โฮเลส
Oh, that's neat.
ไหลมาครับ เซชิกครับ เซฟชิกมาที่
Here's Traore.
ตาโอเล่ครับแหมเปิดติดครับซาลิบาเตะทิ้งไปเลย
Slavia Prague look
ซูบิเมน ดี้ครับให้มาคาราฟิโอลี่
very much like they've set themselves up to
ทรอสซาออกทางซ้าย
explode.
ครับเอเซ่
It's going to be difficult to try and find space
กาเบรียล
between the lines.
อาร์เซนอลเติม เกมบุกขึ้นมาใหม่ครับไม่ผ่านครับโพเลสเก็บได้
Calafiori plays it forward. They're not going to make any further progress now.
คือหลังมาเด ลี่ ยกยาวมา
Oh, good intercept.
โอรินกา เซวิกครับ มาที่ดูเดล่าครับเตา เล่
It is one cross after
ไหลมาโอ้โหโอเลลินกาโอ้โหจังหวะนี้เกือบไป
Targeted Simple and
ซาก้าครับ
because
บุคโยซาก้าคือหลัง ซูมิเมนดี้
Gabriel
ทางขวาครับเป็นวิลเลียมซาลีบา
drives it forward.
จอเรนทิมเบอร์ ไหลมาเอเซ่วนสวยแล้ว จังหวะสุดท้ายครับ
He is not one readily to admit defeat.
เซฟชิ คครับ มาที่โอ
Not surprised if he tries that again.
เลลินกา โดเลล่าครับสุดท้ายโดนเสียบอลไป กาเบรียลเอ้าเตะไม่ดี
Zubimendi.
วิลเลียมซาลีบาครับ
Still
ผ่านไปแล้วครึ่งทางของครึ่งเวลาแรกครับ อาร์เซนอล0สลาเวียปาร์ค0ครับโอ้โหจังหวะนี้ ชื่อชั้นเนี่ยอาร์เซนอลก็ดีกว่าครับ
Timber.
ซาลิบา ทิมเบอร์ ไหลมาสวยครับเอเซ่ขวามาทิมเบอร์ คลอสมาโขกไม่ได้ เลยหัวโยเคเลสออกไป
Get it forward quickly.
สลาเวียปาร์คมาทางซ้ายครับ มาโซพุสครับ
Hoists it forward.
มาครับดีแคนไรท์ กาเบรียล30 นาทีครับ ยัง 0-0ทรอสซาอย่างไงครับดีแคนไรท์
Goes looking. Chip through.
มาแล้วครับเอเซ่เอ้าเอเซ่ได้บอลจังหวะนี้โยเคเลสยิงยังไม่ได้ครับโอ้โห super save ครับ โอ้โหปัดจากเส้นเลยครับ โคล่า โอ้โห มาครับโอ้โห บอลลิวครับไปทิ้งไปเลย โอ้โหยังไม่ได้ประตูครับอาร์เซนอล ลูกฟรีคิกของดีแคนไรท์ก็เซฟได้ครับลูกยิงของโยเคเลสจ่อก็ปัดออกมาได้ อ้าวแล้วโดนทำฟาวล์ลูกนี้ครับ ฟรีคิกอาร์เซนอลครับเราใบเหลืองเลยครับโฮเลส ใบเหลืองแรกของเกมครับ ไป ทำฟาวล์ครับหยุดเอเซ่ไว้ หลุดไปนี่ได้เปิดเข้ามาแน่นอนครับโฮเลสต้องทำฟาวล์ไว้ก่อนดีแคนไรท์เปิดมา เหลยไปเอ้ายังไงครับบอลหายครับจังหวะนี้โอ้โห อันตรายครับจังหวะครอสเข้ามา
Played forward.
อาร์เซนอลเนี่ยฤดูกาลนี้เนี่ยอัปเกรดเกมบุกขึ้นมาเนี่ยลูกตั้งเตะลูก set piece นี่ถือว่าทำได้ดีมากครับ ไม่ว่าจะเป็นฟรีคิกเอยเปิดจากด้านข้างหรือลูกเตะมุมก็ตามครับ ได้ประตูจากลูก set piece ค่อนข้างเยอะครับอาร์เซนอลฤดูกาลนี้ มาครับ ทิมเบอร์ ถือว่าเป็นอาวุธใหม่ของอาร์เซนอลฤดูกาลนี้เลยครับ ทีมเดียวที่ฟอร์มยังสม่ำเสมอครับ ยังไม่มีหลุดครับจังหวะนี้เอาเปิดติดมาได้ฟาวล์ครับ
Be pulled back for that one.
เป็นฟรีคิกของสลาเวียปาร์ค เราเป็นดีแคนไรท์ไปเตะครับ
Warning, still no.
รอตัวไปครับยังไม่โดนใบเหลืองครับ เนี่ยจังหวะจะเปิดแล้วโดนเปิดปุ่มใส่นะครับ จริงๆจังหวะนี้ให้เหลืองก็ได้นะครับเปิดปุ่มใส่ เดลี่ เปิดโค้งเข้ามาโอ้โหเข้ามือของราย่าครับ ครึ่งแรกเหลือประมาณ4นาทีครับยัง0-0ครับ กาเบรียล ให้มาทรอสซา ดีแคนไรท์ กาเบรียลเปิดมา
Over to the flank.
ทิมเบอร์ ไปแล้วครับเราโดนรวบไป
It's a very good
ยังเก็บบอลมาได้ครับ
terrific to watch.
กาเบรียล ครึ่งแรกหมดแล้วนะครับทด0นาทีโอกาสบุกครั้งสุดท้ายของอาร์เซนอล
Trossard.
แล้ว
And he's there to cut it out.
สลาเวียปรากได้บอลแล้วเตะขึ้นหน้ามาก็ผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งแรกครับสกอร์0-0อาร์เซนอลก็ ยังทำประตูสลาเวียปรากไม่ได้ครับ นี่ครับโอกาสเข้าทำครับ4-0ครับ
Yeah, it's a half that's had a limp finish after a decent start, so the manager has to re-energise and re-enthuse his players
ก็ขอ นำท่านมารับ ชมเกมครึ่งหลังกันต่ออีก45นาทีครับ
to come back out front. An engrossing half.
ยังไม่มีการขยับ
Still started. 0-0.
ตัวสำรองครับ
We're already back on.
ยังใช้ 11 ผู้เล่นตัวจริงชุดเดิมกันอยู่ครับทั้ง 2 ทีม
Really happy with themselves. The scoreline doesn't back it
ครึ่งแรกก็อาร์เซนอลทำเกมได้ดีกว่าครับ
Can't afford to lose patience in this.
โอกาส ของสลาเวียปรากนี่ยังไม่มีนะครับ
Persevere.
บอริล มาแล้วครับตาโอเล่เปิดมาทางซ้ายไม่ผ่าน นะครับ โอลายินก้าโอ้โหจะแทงมาให้โดลล่าครับไม่ถึงครับ ยังลึกเข้ามือของดาวิดรายาดีแคนไรท์ สมิดี้ออกมาทางซ้ายคาราฟิโอรี โอ้โหจ่ายบอลเสียอีกแล้วครับ
Effectiveness here, it's all broken down.
เดลี่ บอลโยนครับ
Zubimendi.
ดูว่าจะได้ผลหรือเปล่าครับมาแล้วครับ
They needed a better pass there.
เซฟทริกครับ
But direct.
แล้วลาย่าออกมาเร็ว
You thought that was going somewhere.
ดาวิดรายาคว้างบอลมา ที่กาเบรียล คาราฟิโอลี ทางขวาครับวิลเลียมซาลิบา
Saliba drives it forward. Saka. Trossard hits one!
จังหวะนี้ครับโอ้โห แล้วเปลี่ยนตัวครับเอามาตินโอเดกาดครับ
Due to such smart control and technique.
ลงมาแทนเอเซ่ โอ้เมื่อสักครู่นี่ซัดนี่เกือบเข้าครับ มงทิ้งมาอย่าง0-0ครับ
Calafiori.
ส่งมาตินโอเดกาดลงมาแทนเอเซ่ครับ
Guard.
มายืนคู่กันกับดิแคนไรท์ แล้วก็มีซูเม ดี้ยืนคุมแดนกลางตัวสุดท้าย
Across the field it goes.
ทิมเบอร์ ก็ห่างหายจากสนามไปหลายเกมครับสำหรับโอเดกาดมีการบาดเจ็บ
Back. Well to intervene and dispel the growing danger.
โอลาลินก้าครับ บอริล ยกมาทางตาโอเร่ไม่ผ่าน
That's sharp and very
โอเดกาดให้มาทรอสซาโยเคเรส แหมจะให้ซาก้านี่ยังแทงไม่ถึง ผ่านแล้ว60นาทีครับยัง0-0ครับ คาราฟิโอลี่ ให้มาโยเคเรส
nicely controlled.
บนสวยครับเปิดมาก็ติดลูกนี้เป็นบอลทุ่มครับ
That'll be a throw.
บอลทุ่มของอาร์เซนอลครับแล้วเปลี่ยนตัวครับเอาโยเคเรสออกครับส่ง
Arsenal
กาเบรียลมาติเนลลี่ลงมาครับ โอ้เหมือนจะเอามาติเนลลี่ไปยืนหน้าเป้าหรือเปล่าครับ เล่นเป็น false nine เชซุสก็ยังเจ็บอยู่ครับ มาโอโดกาดเปิดมาโขกลูกนี้โอ้โหซาก้า แล้วเป็นบอลสวนของสลาเวียปาครับ มาโซพุส
To get it forward quickly. Oh, well intercepted, really alert to danger.
มาแล้วครับทรอซาโดนลุม2แล้วได้ฟาวล์ด้วย
Fell there.
ฟรีคิกของอาร์เซนอลครับ โอ้โหโดนทุกทางครับสำหรับทรอสซา เป็นผู้เล่นที่ทักษะดีครับ เลี้ยงกินตัว1ต่อ1คลองบอลได้เหนียวแน่นครับ โฮโบก้าครับเปิดมา
Towards the front men.
อ้าวเป็นโฮเลส
It's been taken straight back.
เปิดมาได้โขกแหมจังหวะนี้บอลยังไม่ออกครับ ซูเมเมนดี้ให้มาทิมเบอร์
Saliba.
วิลเลียมซาลีบาให้มาที่กาเบรียล
Through and well into the second period.
ยกมาคาราฟิโอลี่แล้ว โดนแย่งครับจังหวะนี้โรมาด้าล็อกสวยด้วยครับมาครับดูเรล่า
Anyone's game. That's a terrific switch down the right.
ลุยจังหวะนี้ตาโอเล่
And now what?
เบิร์นมาโฮเลสเปิดมาติดบล็อกลูกนี้ครับ เตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับของสลาเวียปรากครับ อย่าง0-0นะครับ โรมาด้าจะเปิดเข้ามา เปิดมาลูกหนีโขกโอ้โหเหินไปแม่บอลออกหลังไปแล้วครับ ผู้ตัดสินชี้ไปที่มุมธงนะครับเป็นเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับ โรมาด้าครับ เปิดครอสเข้ามาลูกนี้ยังไม่ถึงบอริวพลิกลงยิงเองครับมาจังหวะนี้ยังเป็นบอลของสลาเวียปาร์คครับเซฟชิกครับออกซ้ายมาบอริว ลูกนี้บังสวย มานะครับโรมาด้า
Ball, it's
เซฟชิก
target.
ยิงมาโอลาลินกาอู้จังหวะนี้ยังไงพลิกลงยิงเรียบร้อยครับ1-0ครับโอ้โห เอาจนได้ครับสลาเวียปาร์คครับ
The breakthrough.
โอ้โหดูครับ โอเลยินก้าครับ โอ้โหศูนย์หน้าใหม่เลข9ครับ
Perfect placement.
โอ้โหบุกน้อยกว่าครับ
Couldn't reach.
แต่ว่าช่วง10นาทีที่ผ่านมานี่
Right in the
สลาเวียปาร์นี่สวนกลับขึ้นมาแล้วได้กดใส่อาร์เซนอล 2-3 ครั้งครับ
Waste any time waiting.
โอ้โหแล้วออกนำไปแล้วด้วยครับ ดูครับจังหวะบังบอลนี่ค่อนข้างดีครับ โอ้แล้วจังหวะ วิลเลียมซาลิบาไปพลาดครับ ไปสะดุดบอลหรือเปล่าดูจังหวะนี้ครับ โอ้โหนี่โอกาสครึ่งแรกในโอกาสของสลาเวียปาร์คไม่มีแม้แต่ครั้งเดียวครับครึ่งหลังก็แทบจะไม่มีครับ นี่ครับเรามาได้ประตูจังหวะแบบนี้พอดีเลยครับโอ้โหนี่ครับต้องดีใจหน่อยครับ โอเลยินก้าครับ ศูนย์หน้าใหม่เลข9แล้วเปลี่ยนตัวเลยครับโอ้โหเอา เลวิสเคลลี่ลงมาแทนคาราฟิลลี่ครับน่าจะหมดแรงนะครับ1-0ครับนาที73สลาเวียปาร์คออกนำอาร์เซนอลไปก่อน
Comes to mind when the going gets tough.
โอ้ฟอร์มกำลังร้อนแรงนะสำหรับอาร์เซนอลนี่ไม่แพ้ใครมา
To get on the end of this.
หลายเกมติดต่อกันแล้วครับ โอ้โห
Slavia Prague might just have
แล้วมาโดนอย่างสลาเวีย
to consolation, but
ปรากยิงนี่เสียหายเลยครับ
clearly to just
แล้วเกมบุกนี่ก็บุกอยู่ดีๆครับมาโดนจังหวะสวนกลับเฉยๆเองครับ โอกาสยิงครองบอลทุกอย่างเหนือกว่าหมดครับ โอ้แล้วมาโดนประตูแบบสวนกลับแบบนี้ก็ โอ้โทษใครไม่ได้ครับ เป็นจังหวะของฟุตบอลพอดีครับ มีให้เห็นหลายต่อหลายนัดแล้วครับที่ทีมรอง โอกาสยิงแค่ครั้งสองครั้งก็ชนะได้ครับ อาศัยเน้นตั้งรับไว้ก่อนแล้วรอสวนเหมือนสลาเวียปาร์คนะครับ ทิมเบอร์ออกครับส่งเบนไว้ลงมาครับ นี่ครับเปอร์เซ็นต์ของบอลนี่ 40% นี่ครับสลาเวียปาร์ค โอกาสยิงก็แค่ 2-3 ครั้งเองครับทั้งเกม
Are definitely not going down without a scrap. Their attitude just
โอ้จังหวะนี้อาร์เซนอลก็เกมบุกนี่เงียบไปเลยครับโอ้โหแล้วโยเคเลสก็ถูกเปลี่ยนออกไปแล้วด้วย มีแค่มาร์ติเนลลี่ตัวเดียว มาครับโอเดกาด อาร์เซนอลมาใหม่ครับเลวิสเคลลี่ มาครับสเคลลี่ให้มาที่โอเดกาดโอเดกาดอุ้ยแหวก2ครับไปได้แล้วจ่ายมาซาก้าไม่ได้ยิงครับ
Keep calm.
โอเลยินก้าให้มาทาง ซ้าย
That's the job in a nutshell now.
มาโซพุสครับคืนหลังโบลิว โฮเลส
Hoists it forward.
เวลาจะหมดแล้วนะครับเหลือประมาณ7นาทีครับซาก้าโอ้ซาก้าจะแหวก2เราไปเสียบอลกลางสนามครับ
They have to fight the onset of desperation and keep enough cool heads.
โอลายิน ก้า โอ้ยโดนเตะลูกนี้มาตินซูเมเมนดี้ไปเหลืองหรือเปล่าครับเรียบร้อยครับ โอ้เข้าจากด้านหลังแล้วเข้าแรงด้วยครับจังหวะนี้ เตาเล่นี่ล่วงไปเลยครับ นี่ครับโอ้โหเสียบมาเลยแต่ไกลครับแม่ ดียังยั้งไว้ก่อนได้ครับจังหวะนี้ เอาละครับฟรีคิกลูกนี้ครับ5นาทีสุดท้ายเดลี่เปิดมา มาดูเก้ครับลงมาแทนซาก้า เตาเล่เปลี่ยนตัวออกถูกเปลี่ยนออกนะครับเอาเซฟชิลลงมาครับ ก็มีอาการบาดเจ็บมาเล่นต่อไม่ไหวครับ
To save themselves.
หมานะครับอาร์เซนอลทางขวา เบนไวท์ครับ4นาทีสุดท้ายเบนไวท์เปิดมาเอามาดูอาเก้ยิงโอ้โหมุมแคบครับ โอ้โหมาดูอาเก้ไม่จ่ายตัดเข้ามานะครับเลือกที่จะยิงเอง ดูจังหวะนี้ปาดเข้ามาก่อนครับ นี่ครับจังหวะของกาเบรียลมาร์ติเนลลี่นี่โล่งกว่านะครับแต่เจ้าตัวไม่เลือกจ่ายทอสซาก็โล่งครับ เจ้าตัวนี้ยิงอัดเข้าไปเฉยเลย ในมุมครับจังหวะนี้ อ้าวบอลออกหลังไปแล้วครับ3นาทีสุดท้ายครับอาร์เซนอลตามหลังอยู่0-1ต้องติงยิงตีเสมอมาก่อนครับ โอ้มา จะได้3คะแนนง่ายๆแล้วครับต้องมาตามหลังอยู่1ประตูแล้วเปิดมาลูกนี้มาดูเก้โอ้โหจังหวะสุดท้ายนี่ไม่ได้ เชลชิกมาที่โอรายินก้าครับทดสารมาที
That little bit of class to rescue the situation.
เอาละครับ โอวอส 1-1โอ้กับสเกลลี่ตัดได้ แล้วมานะครับมาติเนลลี่ก็ไปเสียบอลกลางสนาม
Loses the ball.
โอลายินก้าให้มาทางขวาครับ
Wing.
น่าจะจบแล้วครับสกอร์นี้
That's nice.
โอ้ใจเย็นครับจังหวะนี้ไม่รีบแล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมครับ
Time is up.
โอ้โหพลิกล็อกเลยครับเกมนี้
The whistle.
สลาเวียปาร์คครับแหมบุกมาเฉือนเอาชนะอาร์เซนอลไป 1-0 ครับ ประตูชัยจากโอรายินก้านาที 73 โอ้โห
Final thoughts, Jim?
เจ้าบ้านนี่บุกทั้งเกมครับยิงประตูไม่ได้ครับโดนทีมเยือนสวนครั้งเดียวเป็นประตูเลยครับ
This one.
นี่ครับโอกาสยิงแค่2ครั้งเองครับของสลาเวียปาร์คทั้งเกมครับ เอาชนะอาร์เซนอลไปได้ 1-0 ครับ man of the match ของเกมนี้ก็เป็นโอเรนก้าครับ 8.5 เรตติ้งครับ โอเคผมก็ก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยมันโซนด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ